พามาดูแพะเล็มหญ้าครับ บางตัวขึ้นต้นไม้ด้วยครับ <laughs> นู่นสองตัวขึ้นต้นไม้ครับ มีหลายตัวเลยนะ นอกจากตัวขึ้นต้นไม้แล้วยังมีตัวอื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่หลายตัวครับตัวเล็กตัวน้อยนะครับ น่ารักทีเดียวครับน่ารักทีเดียว พากันมาเล็มหญ้าอ่อนนะครับ นี่โดยเฉพาะไฮไลท์นะ แม่ปีนขึ้นได้ยังไงนะครับสามตัวสี่ตัวนะครับ โอ้ ไปดูไอ้สามตัวนี่แหละนะครับ ปีนขึ้นอย่างสูงครับ อ่า ที่สูงมันมีหญ้าอ่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่กลัวคนแย่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูเอา นะครับ ขึ้นไปปีนบนนู้นเลย ขึ้นได้ยังไงไม่รู้นะครับ
ดูได้หลังวัดสามงามอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมก็ที่นี่นครปฐมนะครับ มาดูได้นะครับ นี่ใครเคยเห็นแพะแล้วนะครับ ใครไม่เคยเห็นก็ดูเอานะครับ นี่ แต่นี้มันก็สูงอยู่นะนะครับนี่มันปีนขึ้นไปนะครับนู่น บนยอดเลยนะครับไอ้นี่ก็จะปีนนะไอ้นี่ แต่แบบไม่ไหวมั้งก็เลยไม่ปีนไอ้ที่ปีนไหวเนี่ยไม่รู้จะลงยังไงเหมือนกันครับ ตัวนี้ นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ